ดูทุกคนโดนปะนานี้โดนปะ ปักธง
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
โอ้ใจเรามันไม่ใช่มนุษย์ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมเด็กๆทั้งหลายเราจะเข้าไปลากหัวคมๆแล้วขออวยๆนะปกติเกมฝั่งนั้นอะพอเวลายิงโดนเขาอวยกันยังไงทุกคน
แม่จ๋าหนูขอโทษยีแม่
พี่เราโคตรเท่เลยครับพี่พี่เราไอโอเราโคตรเท่เลยพี่ขออวยๆนะขออวยหนักๆเลยห้ามแบน Elsu นะห้ามแบน Elsu นะตึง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 เล่นอยู่สิบสี่เกม เออมา เนี่ยดูก็รู้ตัวผมเนี่ยไม่ใช่มนุษย์นะทุกคนแต่เป็นไม้ขีดไฟที่รอวันลุกโชนโอ้แต่เห็นเห็นหัวไอ้แลนแล้วแม่งกูอยากเอาไม้ขีดไปขูดเลย
され、非常に危険な雰囲
นัดแรกขออวยขอแบบอวยเลยอวยเลยอวยเลยเอาไม่โดนก็ต้องอวยนะไม่โดนก็ต้องอวยนะ
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
โอ้ใจเรามันไม่ใช่มนุษย์ เอ้ยเอ้ย มึงก็มาไอ้สัสมึงก็มา มึงก็มา มึงก็มามึงฮุกไม่โดนได้ยังไงเดี๋ยวเออไอ้เชี่ยนี่มันห้าวว่ะขอลากหัวคมๆนี้ลากหัวคมๆนี้ ลากหัวคมๆไปดิ พึ่งดึง ไอ้เชี่ยแก๊กมันจะดึงโดนบ้างวะเนี่ยโอเครอรอรอมามามังกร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 ที่ผมรู้สึกเลยทุกคนว่าผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วมามามังกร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 อะเด็ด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 เอ็ดดิอะเด็ดเด็ดอะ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 เด็ด
พี่ฟังรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้สักคำ
ถ้าถามว่าทำไมฉันถึงพูดอย่างนี้เพราะฉันไม่ใช่มนุษย์ยังไงล่ะฮ่าฮ่ามันคือเอเลี่ยนยังไงล่ะดูทุกคนโดนปะอันนี้โดนปะ บ้านไหนไฟดับบอกผมนะหรือผมจะเอาหัวตัวเองเนี่ยไปรากเป็นไม้ขีดเองอันนี้บอกก่อนผมไม่ได้ล้อเขานะผมนับถือท่านอายุตลอดนะผมเพราะว่าผมไปดูเขาแล้วเขายิงแม่นจริง
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go.
น้องๆครับลากหัวคมๆอะครับดึงโดนตาย ทุกคนครับเรียกผม R U O แล้วคนละหนึ่งคอมเมนต์ ทุกคนเดี๋ยวถ้าผมยิงโดนปุ๊บทุกคนพูดเลยนะว่าพี่สุดยอดเลยครับพี่สุดยอดเลยครับพี่ยิงโดนหนึ่งนัดคือพูดเลยนะ โดน โดน พูดดิพูดดิชมดิ โดน สุดยอดเลยครับพี่สุดยอดเลยครับพี่เนี่ยใจร้าวมันไม่ใช่มนุษย์
เป็นประธานบริษัทหรือเป็นไม้ขีดไฟครับ
พี่ขอเป็นไม้ขีดไฟแล้วกันไหมเนี่ย โดนโดนโดน
สุดยอดครับพี่สุดยอดครับพี่
โดนโดนโดน
สุดยอดเกินไปแล้ว
เฮ้ยโดนอีกแล้ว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  เออมึงจะลองเหรอมึงจะลองเหรอมึงจะลองเหรอ อุ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้งอย่างนี้คืออะไรอ่ะเอาเอาซิปเอาซิปเอาซิปเอา ชิบหายแล้วมึงอ้วนอ้วนหนีเลยอ้วนอ้วนอ้วนหนีเอาอะไรของมึงวะอุ้ย เอาเอาอะไร เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
พี่สุดยอดมากครับ
ลากหัวคมคม เฮ้ย
ไอ้พี่โนหนึ่งอยู่แล้ว
นี่ไงลากหัวคมคมลากหัวคมคม ลากหัวคมคมแก๊กขอขอลากหัวคมคมหนึ่งดอกฮุกแบบคมคม อืมอ่าจังหวะนี้เพลงขึ้นแล้วจังหวะนี้เพลงเพลง Free Fire ขึ้นแล้ว โอ้โอ้หัวคมคมไปหนึ่งดอกครับ โอ้ยหัวหนึ่งตัว ดักกิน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  อร่อย โอ้ยเชี่ยมานาหมดไม่ใช่มานาหมดติดคูดาวลากหัวคมคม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  โอ้ เชี่ยเบื่อว่ะมันจะตายนะโอเคเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าดึงโดนตายนะดึงโดนมาตายนะ เอากูยิงเลยไอ้เหี้ยอะ อะ ลากหัวคมคมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยวันนี้มันแม่นว่ะเฮ้ยผมว่าผมไม่ใช่มนุษย์จริงว่ะแสนพี่ขอยืมคำพูดนะฝันดีครับน้องไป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 เอ๊ะผมออกโอมิอาร์มเลยเดี๋ยว เฮ้ยยิงแบบหัวแตก เฮ้ยเฮ้ย ดูแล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  ไอ้เหี้ยมึงหยุดกับพี่อย่าอย่าอย่าเลยนะอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าผมขอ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 ครับ โอ้โหเชี่ยบ้าบอ จะบ้าบอที่สุด ไม่จบไม่จบเอาแค่ป้อมเอาแค่ป้อมพอไม่จบไม่จบไม่จบมันบ้ามากอ่ะมันบ้าเกินอ่ะใจร้าว อายุร้าวอ่ะมันสุดเกินโชว์ลากหัวตึงๆโชว์ลากหัวตึงๆดิเฮ้ยไปดึงในบ้านเลยไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมรอรอนะรอนะรอนะ โอ้โหสวยสวยครับอืม โป๊ะ ดึงโดนมันตายบอกแค่นี้พอ ไอ้เฮียที่ไม่ใช่ไอ้ซิปอะ ชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไอ้ไอ้ไม่โดนจบละเชี่ยผมแม่งกลับเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้ววะกูจะให้เป็นคนผมที่ลากหัวคมๆไปเรียนหน้าไป skill ดิ ลากหัวคมๆปักธง ฝันดีครับน้องไปสามทางสามทางสามทางไม่พอมันต้องฆ่าสิบตัวต้องฆ่าสิบตัว ฆ่าแค่นี้มันน้อยไปใจร้าวไม่ใช่มนุษย์แต่ใจร้าวคือประธานบริษัทครับต้องบวกแล้วล่ะต้องบวกแล้วแหละต้องบวกแล้วแหละบวกก็เฮียแล้วแหละกูไปแล้วแหละกูไปแล้วแหละกูไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละตายหมดแล้วแหละตายหมดแล้วแหละชิบหายแล้วแหละ ลากหัวคมๆ <laughs> มึงเป็นแค่ไอเอลโง่ๆมึงจะรอดจากกระสุนไม่ขีดกูได้ยังไงเฮ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าขอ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  <laughs> คนอย่างแกไม่เหมาะกับกระสุนของฉันหรอกเหี้ยยิงธรรมดาก็พอดึง <laughs> ลากหัวตึงๆ ลากหัวไอ้เหี้ยซิลมันอยู่ไหนวะเอ้ยรอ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 ไอ้นี่หน่อยคิวเลนคิวเลนคิวเลน มาละคิวเลนมาละคิวเลนมาละชิบหายแล้วมึง ชิบหายแล้วนี่มาสิอยากตึงเหรอมึงอยากตึงกับกูเหรอมึงอยากตึงกับกูเหรอโอ้โอ้ no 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 กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ ทุกคนดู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 ได้ดูได้ดูได้ดูได้ ไอ้เหี้ยมึงเห็นได้ไงวะฮีโร่ฮีโร่เอออีเชี่ยเออเชี่ยโอ้ยเหี้ยเฮ้ยฆ่าก่อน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 มึงทำเท่เหรอมึงทำเท่เหรอมึงเจอกูงัดหัวเอาเชียมึงดึงไปไหนเนี่ย ลากหัวตึงๆครับโอ้ อนาคตสมแล้วที่มันไม่ใช่มนุษย์ ไปเอาเทลมาสิไม่เลยกูไม่ใช่มนุษย์มึงจำไว้มึงจำไว้ผมไม่ใช่มนุษย์เออ คาบอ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  คาบอเกมมิ่ง <laughs> ทุกคนบอกสิ ว่าผมอะ คือใคร ของจริงครับพิมพ์พร้อมกัน R U O ลาวโนหนึ่ง